หมอเล็กครับ
ครับผม
เนี่ยบ่อปลาผมเนี่ยช่วงฝนตกหนักมากเนี่ยโอ้ปลาผมนี่เริ่มตัวแดงเป็นจ้ำๆช้ำๆเนี่ยผมมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับผม
อ๋อนี่เลยครับผมฝนตกตัวแดงเป็นช้ำๆจ้ำเลือดใช่ไหมครับนี่เลยครับผมเซตนี้เลย แตนแตนแตนเห็นไหมครับเซตนี้เนี่ยถูกออกแบบมานะต้อนรับหน้าฝนกันแบบจริงๆเลยนะครับเพราะว่าฝนตกช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าตกกันเกือบทุกวันนะครับแล้วก็เจอเคสที่แบบว่าทักกันเข้ามานะครับบอกว่า ปลาฉันเนี่ยเป็นจ้ำเลือดตัวแดงช้ำเลือดตกเลือดแฉลบบ้างอะไรบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหน้าฝนเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดฮิตกับพวกปรสิตมากครับยิ่งพวกเห็บระฆังปลิงใสหนอนสมออะไรต่างๆเนี่ยเริ่มบุกกันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเซตนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะครอบคลุมพวกนี้ไว้แล้วนะครับก็จะมีพวกเอ็กดีลีนนะครับคอยกำจัดพวกเห็บระฆังนี่ตัวนี้เนี่ยเด่นในเรื่องของเห็บระฆังนะครับใส่ไปเห็นผลเลยอันนี้พาราไซต์ก็พวกปลิงใสนะครับอันนี้ก็คือ ครอบคลุมพวกเชื้อแบคทีเรียปรสิตอะไรต่างๆนะครับตัวนี้เคลียร์แม็กนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยดีกว่านะครับว่าใช้ยังไงครอบคลุมยังไงนะครับแล้วตารางการใช้งานอะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับว่าใส่ตามตารางนี้นะครับครบโดสเมื่อไหร่เนี่ยปลาเราเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าอาการปลาป่วยเนี่ยมันมี2แบบคือปรสิตกับแบคทีเรียซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยหน้าฝนเนี่ยที่เราป่วยกันเยอะตัวแดงหรือว่ายแฉลบกันเยอะเนี่ยสาเหตุเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่มาจากฝนมันมาจากเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยมันตกลงจากหลังคาซึ่งหลังคาเนี่ยเรามีขี้นกมีฝุ่นมีผงอยู่เป็นปีถูกไหมครับเวลาฝนตกปุ๊บ ฝนแรกฝนที่2ก็ตามเนี่ยมันก็ชะล้างสิ่งสกปรกพวกนี้ตกลงบ่อเราหรือบ่อปลาอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใต้อะไรต่างๆเนี่ยเวลาใบไม้พวกนี้มันจะมีฝุ่นมีแมลงมีหนอน ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาฝนตกลงมาปุ๊บมันก็ชะอะไรสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยตกลงมาในบ่อเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกตกลงมาในบ่อดังนั้นแล้วมันไปไหนต่อครับมันก็เข้าบ่อกองมันก็ไปหมักหมมพอผ่านไปวันสองวันปุ๊บปลาเราก็จะเริ่มคันตัวเริ่มแฉลบเริ่มระคายเนื้อระคายตัวเริ่มเกิดเป็นเชื้อโรคนั่นแหละครับเป็นที่มาของคำว่าปลาตัวแดงปลาตกเลือดหรือปลาเริ่มว่ายแฉลบกันก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุนี้เป็นหลักมากกว่านะครับ สมมุติในกรณีนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ผมบอกว่าปลาตัวแดงตกเลือดช้ำเลือดหรือว่ายแฉลบก็ตามเนี่ยในกรณีที่เราไม่ได้เอาปลาใหม่มาปน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดจากฝนอย่างเดียวแต่ถ้าเอาปลาใหม่มาปนเราก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะครับอันนี้ผมยกในกรณีที่ฝนตกอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีกว่านะครับว่าใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวขึ้นตารางกันเลยอ่ะดูตามตารางกันนะครับเราจะใส่นะครับตัว XDD กันก่อน นี่ XDD นี่คือตัวกำจัดเห็บหนอนสมอปลิงใสเหมือนกันนะครับแต่มันกำจัดเห็บเนี่ยได้ผลแน่นอนนะครับเราจะใส่วันที่1 4 7 14 21 นะครับเพื่อให้ครบวงจรของปรสิตนะครับ การที่ใส่ 1 4 7 14 เนี่ยส่วนใหญ่ตัวที่เราเห็นด้วยสายตาเปล่าเนี่ยมันจะตายแล้วส่วนโดส 21 อีกโดสหนึ่งเนี่ยเพื่อเป็นการกำจัดพวกไข่อะไรต่างๆที่มันอยู่ตามครีบตามซอกต่างๆนะครับให้มันหมดไปให้มันสิ้นซากนะครับตัวนี้ XDD เราใช้อัตราโดสนะครับ1กรัมต่อน้ำ1ตันนะครับ ซึ่งช้อนที่อยู่ในกระปุกนะครับจะเป็นช้อนขนาด5กรัมนะครับก็บ่อไหนขนาด5ตัน10ตัน20ตันก็คำนวณตามนี้ได้เลยนะครับวิธีการใช้ง่ายๆนะครับก็เพียงแค่ตักตัว XDD นะครับละลายน้ำนะครับให้ได้ปริมาตรใส่ไปในแก้วน้ำหรืออะไรก็ได้แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปการเทน้ำใส่ลงไปจะเทปริมาณเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราเวลาเราเทลงบ่อปลาไปแล้วเนี่ยมันก็ละลายในบ่อปลาอยู่ดีนะครับคนเพื่อให้ยาละลายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เทใส่บ่อกรองช่องแรกคือช่องสะดือบ่อนะครับสำหรับในกรณีที่บ่อนั้นไม่มี drum filter นะครับแต่บ่อไหนก็ตามที่มีระบบ drum filter เนี่ยให้ใส่หลัง drum นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางที drum มันจะดักบางส่วนแล้วมัน drain ออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ใส่หลัง drum ไว้นะครับคิดแค่นี้นะครับเวลาใส่ยา ถัดมานะครับเราก็จะมาใส่ตัวเคลียร์แม็กกันต่อนะครับ นี่เจ้าเคลียร์แม็กตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆอะไรฆ่าครอบคลุมไปเลยนะครับทุกอย่างเชื้อโรคนะครับการตวงปริมาตรเนี่ยเรามี syringe นะครับให้เรียบร้อยนะครับ บ่อไหนขนาดเท่าไหร่ก็ลองคูณปริมาตรแล้วก็ดึง syringe ขึ้นได้เลยครับใช้งานสะดวกนะครับอันนี้เราแถมให้ฟรีนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ขั้นตอนนะครับการใส่ตารางวันการใส่นะครับเราจะใส่วันที่2 3นะครับ5 6นะครับนี่ตัวนี้นะครับ2 3 5 6นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้โดส5 cc ต่อน้ำ1ตันนะครับ พอครบนะครับ1 4 7 14 21 2 3 5 6 ตัวนี้ไปเรียบร้อยเนี่ยเราจะเคลียร์วงจรพวกเห็บระฆังพวกแบคทีเรียพวกทั่วไปเนี่ยได้เกือบหมดแล้วดังนั้นเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ตัวพาราไซต์กันต่อนะครับหลังจากจบโดส21เราจะพักปลาไว้หน่อย พักไว้สักประมาณสัก 2-3 วันก็ได้นะครับเราก็จะมาเริ่มตัวพาราไซต์กันต่อนะครับซึ่งพาราไซต์เนี่ยเราจะใช้1 cc 1 cc นะครับต่อน้ำ1ตันนะครับคำนวณน้ำเสร็จก็ใช้ syringe ดึงของเราดึงได้เลยนะครับ ก็ใส่โดสนะครับวันที่1 4 7 14 อีกรอบหนึ่งครับผมเนี่ยจะเป็นการเคลียร์กำจัดวงจรของพวกปลิงใสกันไปนะครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับถามกันเข้ามาว่าแล้วฉันให้อาหารปลาได้เลยไหมหรือต้องทำยังไงนะครับเวลาในช่วงการใส่ช่วงแรก ๆ เนี่ยเราอาจจะต้องงดอาหารปลาก่อนเพราะบางทีเนี่ยปลาระคายเคืองนะครับแล้วเขาก็อาจจะกินน้อยลงหรือไม่กินเลยก็ได้นะครับอาจจะเว้นไว้ 5 วันแรกและที่เหลือเนี่ยสมมุติเราใส่ตอนเช้าเราอาจจะให้อาหารตอนเย็นน้อยๆก่อนก็ได้ครับก็ให้แต่อย่าให้เยอะแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมนะครับบ้านไหนที่มีหลอด UV อยู่เนี่ยเราต้องปิดด้วยนะครับเพราะตัว UV เนี่ยมันจะทำลายฤทธิ์ให้เสื่อมสภาพได้ไวขึ้นนะครับหลังจากใส่ครบโดสเรียบร้อยแล้วอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันเราก็เปิด UV ได้เลยนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราจัดกันมาเป็นเซตนะครับเซตนี้เนี่ยมันครอบคลุมอยู่แล้วนะครับหน้าฝนนี้ยังไงก็ต้องใส่นะไม่ใส่เนี่ยมันมีโอกาสที่ปลาเราจะป่วยง่ายนะครับใส่ป้องกันไว้ดีกว่าปลาเราป่วยแล้วค่อยซื้อมาป้องกันอีกทีนะครับ แล้วก็ท่านใดนะมีอาการปลาเป็นแผลปลาเป็นอะไรต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามเราได้นะครับเราจะมีคำแนะนำให้ว่าควรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ในการรักษาอะไรต่างๆนะครับสอบถามกันมาที่ได้นะครับที่ LINE ID @koi2u นะครับ 0865455434 หรือเบอร์ 092-797-7979 นะครับขอบคุณครับ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ www.koi2u.com ครับ